สบายดีสบายดีเอ้ยสบายดีน้องน้ำเพชรเนาะแล้วก็เอ้ยท่าแล้วก็บ่าวน้อยแล้วก็แม่เฒ่า
สบายดี เจ้าเจ้า
โดย อ่ะน้องพี่น้อง บ่ได้มานั่งลมกันก็
ลายมือ
ค่อนข้างสิดนเนาะพี่น้อง มาพูดคุยมื้อนี้ก็ยังอยู่บ่อนเก่าบ่อนเดิมพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนทาง
เก่ายังบ่เคลื่อนที่
เอ้ยท่าคือเก่ายังบ่ได้เคลื่อนที่ไป เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่เราก็ได้เนาะบ่าวน้อย
แม่น
อืม
น้องน้ำผึ้งไปไสเกาะ
มันยังคงวุฒิ
บ่สบาย
บ่สบาย
เจ็บคอ
โอ้
อืม
อันนี้ก็เป็นหวัด
เอ้าเป็นคือกัน
เป็นแต่เมื่อคืน
เออหัวลมหัวหนาวออกเนาะ
โดย
เขาเป็นหวัดบ่ทางนั้นทางน้องน้ำผึ้งนี่นะ
เลย
เออเป็นได้จักมื้อแล้วก็
เป็นแต่เมื่อคืนนี่ติเพิ่นว่า
แต่หมอกไปกลางคืนก็ไป ต่อไปแล้วก็นั่งในหมอก
อืมนั่งตากหมอกบ่
น้องตาหมอก
<laughs> ทางแม่เฒ่าว่านั่งตากหมอกว่าร้านนั่งตากหมอกว่าซั่น
โอ้ อยากซิมหมอกเบิ่งเนาะมันเป็นจั่งใดรสชา
เพื่อนว่ะ
<laughs> บ่ได้นั่งตาก
ติ
เพื่อนก็มีแต่ลงไปอยู่ตลาด
หมอกนั่งในเรือนเนี่ย
อ๋อ คิดว่านั่งซิมหมอก
<laughs>
คือว่าอะไรอากาศมันเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเปลี่ยนไปเลย
แม่นๆ
มันแบบ บางทีก็ร้อนบางทีก็หนาวหั้นน่ะ มันลดยากยากแน่ปรับปรับตัวบ่ทันเนาะ
โอ้ย
ก็คือได้กำหนดแล้วบ่หรือว่ายังบ่เอ่ย
ยังบ่มีกำหนด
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 ทาง ลูกสาวอยากไปอยู่บ่ซะ
เงิน ไปแล้วเงินคำมันก็ยังบ่ บ่มีงบปานใดเงินคำมันก็บ่พอ
อืมคันว่า คันว่ามีนี่ก็สิได้
อืม
ไปไวอยู่ติ
คันมีก็สิได้ไปไว
งามก็เป็น
พอแต่ค่ารถไปบ่หรือแนวใด
อืม
<laughs> เออไปสี่คนเลยพี่น้องเนาะ
สี่คนมันแบบ
มันก็ค่อนข้างสิมีค่าใช้จ่ายหลายอยู่ได้เนาะเอ้ย
แม่น
เมื่อจีรับเจ็ดแปดพัน
เออ โห ประมาณนั้นแหละแม่เฒ่าเอ้ย
แม่น
เนาะ
เจ้าเงินเจ้าทำนั้น
เออเงินเจ้าก็บ่หลายหั้นนะ
มันอยู่เฮิงมันเบิดได้เงิน
แม่นก็คือเอ้ยทามาตั้งแต่
ดำนาก็จะแหละเกี่ยวข้าวก็จะแหละ
อันน่ะบ่เอ้ยมาตั้งแต่ก่อนดำนาบ่เจ้ามา
อืม
อืม
เฮ็ดเฮือนหลังนี้แล้วก็คือ
บ่หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์
อืม
โอ้หลังสงกรานต์ก็ก่อนดำนาแล้วเนาะ
ก่อน
แม่น
บ่ได้เงินเป็นสองแสนบ่
ก่อนดำนา
อืม
ต้องมา
โอ้ทางไม่เฒ่า
ง่าย
ทางไม่เฒ่าว่าคันว่าบ่ได้เงินสองแสนบ่ต้องมา แปลว่าได้เงินสองแสนแล้วมาเฮ็ดมาเฮ็ดเฮือนบ่แม่เฒ่า
ออกมาเลยเนาะ
เออมาเห็นเลย
เอ่อมาก่ออันนี้ติ มามาก่ออันเฮือนครัวเฮ็ดห้องน้ำเด้อนี่เนาะ
อืมเฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดหน้าบ้าน
หน้าบ้านห้องน้ำเนาะ
หลักๆก็อยากได้รถไถแหล้วพอได้เฮ็ดนา
หลักๆห้องน้ำ
อ
รถไถ
ดีนะทำได้รถไถ
ื ม ได้รถไถก่อนก็ดีติ
อืมได้รถไถแล้วก็ หกหมื่น
คันว่าเราไปอยู่ประมาณปีสองปีสิบ่ได้บ่เอ่ยเนาะ
ได้อยู่ ไปสี่คน
ได้
สี่คนหาช่วยกันหั้นนะ
ลูกก็บ่แพงเลย
คันบ่เจ็บบ่ไข้เนาะคันบ่มีหยัง
อืมแม่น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 
ก็ได้
คันว่าทางบ้านอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่น
อืม
สมมุติว่าเจ้าไปอันทางแม่ตู้แล้วก็อยู่กับ เนาะกับเอื้อยเจ้าอยู่เทิงเนาะ
เออ กับเอื้อย
เออ
เออแล้วก็พ่อใหญ่โลดเนาะอยู่ใกล้ๆอืมก็ช่วงนี้บ่ค่อยเห็นเลาเนาะพ่อใหญ่โลดจะไปทางใดพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่โลนอยู่ใกล้ๆ
ไปหาขุดบึกกระปูกระแป้งนั่น
หาขุดกระปอกกระปูกระแป้งมาขายเนาะแม่ตู้
โอ้ ย
เอ่ออยู่ไปซะแล้วเนาะสายโสดเนาะเห็นได้เนาะ
สายโสด
เออเพิ่นโสดเพิ่นบ่มีครอบครัวฮะ
กลางคืนหากินกลางคืนได้จะเห็นลุงเหรอ
เอ้ยคือว่าแล้วเพิ่นเคยออกกลางคืนเนาะอืม
เพิ่นเอาไผ่ เพิ่นเอาไผ่ใส่หัวเพิ่นเพิ่นว่า
โดยโดย
เอาหลุดกันนอนเนาะ
ก็สิได้เห็นหน้าน้องน้ำเพชรอ่าจริงๆจังๆแน่พี่น้องเนาะเพราะว่า มื้อนั้นก็เห็นแบบอ่าน้อยๆพี่น้องเอ้ยมื้อกินตำบักหุ่งก็ได้เนาะ
เห็นน้อย
มามื้อนี้ผัดเปลี่ยนกันบ่สบาย มามื้อนั้นผัดเป็นผู้นี้ เป็นน้องเพชรพี่น้องมามื้อนี้ผัดเป็นน้องพึ่ง เจ็บคอว่าซั่นเว้าจนบ่ได้ว่าเช้าลุกว่าซั่นเนาะแม่นบ่อันเพชร
กินหวาน
แม่น
จน
กินกล้วยกินยังบ่อยกินยังก็ได้
<laughs> ไม่เท่า เราฮู้ว่าได้เท่ากินกล้วยบ่เพิ่ง เออเพชร
<laughs>
อ้าวกินกล้วยก็เจ็บคอบ่
กินกล้วย
กินผลไม้เช่นต้องมะกล้วย
กินหมากกล้วยกิน
อย่ามันกินน้ำแดงน้ำอิหยังน้ำเขียว
มันเด็กน้อยก็เจ็บมัน แน่ๆมันบ่ได้ไป
อืมแบบว่าเนาะอันเดียวกับผู้หนึ่งบ่สบายเดี๋ยวก็อันเนาะ
อืม
มื้อ มื้อสิเดินทางอันนี้ผัด จักจังใดเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
แบบว่ามัน
ยังยุ่งยากนะ
วาเวจังได๋บุติ
อืม
เห็นประสบมาคือเก่าเพิ่น
เอ่อ ฟูไม่เท่าเองอยากจะโชว์มาคือครับ เจ้าบ่ส่งดอกไม่เท่ามีมีอันเฮามีพาสปอร์ตครบ
เออ
มันก็ไปได้มันบ่ได้ยากไม่เท่านอกจากว่าเฮาเฮาหลักไปหั่นน่ะ
เออก็ได้
เฮาหลักไปแล้วเฮาเฮาเสี่ยงแบบนั้น
นั่นบ่ได้แล้ว
เสี่ยงโดนถูกจับหั่นน่ะเอาไปถูกอันกฎหมายมีพาสปอร์ตไปโอ้เจ้าอยากไปประเทศใดก็ไปได้หั่นน่ะ
ปี
แม่น
คะแนนว่าเจ้ารู้จักเจ้าเรื่องคนที่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเอ้ยเนาะ
กายนี่ อืม ไปปีกายบ่ได้มีบัตรเดะ พากันไป
เอ้าแม่นบ่
บ่ได้มี
เจ้าหลักไปบ่
ลักไป ปีกายบ่มีบัตรเงินบ่มีเงินเฮ็ดเฮ็ดบัตร
โอ้ เงินบ่มี จ้างรถเหมา
เหมาเลย
เท่าไรเหมาเอ้ย
บ่บัตรตามมือผ่านไปแล้ว
บัตรตามมือนั่นเลย
บัตรสามมื้อแต่ว่า
โอ้มันบ่คักปานใดแล้วอัน
ต่อไป
บัตรสามมื้อก็ยังเสี่ยงคือเก่าเนาะ
นั้นน่ะ แม่นๆโอ้มัน
เขาเจ้าเอาเข้าไปเสื่องในอันนั้นตู้
เจ้าให้อยู่แต่ในพื้นที่เด้ออันนี้นะบ่แม่นว่าก็เจ้าสิให้เจ้าไปได้
อืม อืม
ทั่ว คือสมมุติว่าเจ้าไปนี่เจ้าไปได้แต่มุกดาหารนี่ก็เจ้าให้ไปนี่ เจ้าพันออกไปพุ่นที่โอ้บ่มีคนเถื่อนได้นี่นะ
อืม
ถ้าไปบัดนี้มีแม่นบ่บัดนี้นะ
มีบัตรเบิด
มีเนาะ
โอ้
สี่แหละ
มีบ่เลยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สุด
ปีกายนี่บ่มี
อย่าไปเสี่ยงอีกได้เอ้ยเอ้ยบัดนี้นะ
ลำบากแล้ว
แบบว่าขึ้นรถขึ้นล่างก็ลำบากได้อยากกินนั่นกินนี่ก็โอ้เนาะ
แม่น
นะ
ไป ไปฮอดกรุงเทพบ่มีฮอดเงินกินข้าว
นาน
อ่า
ก็ได้เฮาบ่มีเงินเนาะ
เหลือเงินสาม สามสิบบาท
ป๊อ
ไปซื้อ
โตซื้อ
คนสี่คนเหลือเงินสามสิบบาท
ซื้อหยังมากินมื้อนี้
ซื้อเอาแต่ข้าวแหละมากินแล้วก็อันปิ้งหมูสามไม้
อืม อืม
อืม
เขาเจ้าลดให้เออ
ดีนะป้านะเราใจดี
ทางนั้น
เลาลดให้
ทางนั้นบ่ให้บ่
ก็โอ๊ยก็คิดก็ให้หั้นแหละเนาะ
ไปเส้นร้านค้ากระเจ้าบ้านไปเส้นไว้
อ๋อคือแบบเขาเจ้าใจดีแม่นบ่
เออ
เออกระเจ้าใจดี
ใจดี
เออ
กระเจ้าอันฮู้จักลืมกระเจ้าไป
ถ้าพอดี
ไปปีกายนี่
เว้านำกระเจ้านะ
อาๆๆ
อ๋อ
สิ้นเดือนข่อยจะเอามาให้เด้อข่อยเส้นเจ้าก่อนเส้นได้แต่ไข่ปลากระป๋อง
โอ้อ่ะสบายดีเด้ออ้ายเด้อเนาะทาง
สบายดี
เออ
อ้ายพรพี่น้องเอ้ยเนาะปอ
ลำบากเลยไปปีกายเออเหลือเงินสามสิบบาทแค่แท็กค่าแท็กซี่ก็เหลือค่าแท็กซี่แค่ร้อยเดียวก็บ่พอซ้ำ
ขนาดนั้นเลยเนาะเอ้ยเนาะ
อ้าว
เออ
ได้แล้วไปเส้นร้านค้าก็เส้นได้แต่ไข่มาม่าปลากระป๋อง
อืม
เส้นเส้นได้ไข่
กินไปแล้วส้มตำสิ้นเดือนบ่
ชินบ่ซุมเจ้าไปนี่ซุมเจ้าได้เฮ็ดงานเลยแม่นบ่
ได้งานเลย้
โอ ก็ยังดีอยู่ได้เนาะคันว่าไปบ่ได้เฮ็ดงานแหละ
อืม
ง่าย
โอ้มันก็ยากเลยพี่น้องซุมเจ้าก็มีพี่น้องอยู่แล้วว่าอยู่อันอยู่
หา
มีอยู่
อันไทยก็ยังคายติดต่อหาเพิ่นเนาะ
มีอยู่
ได้อยู่แล้ว
แต่ส่วนหลายเขาก็บ่อยากอันนั้นปานใดดอก
อ๋อแบบว่าแบบ
ยังมีหมู่มีคู่อยู่
ต่างคนต่างอยู่ซั่นซะเนาะเออ
ก็บ่อยากรบกวนเขาเจ้า
บ่อยากรบกวนเพิ่น
นั่นแหละจังหวะไปให้มันชั่วๆเรามีงานทำโลกกันยังดีได้เฮาเงินเงินมันหน่อยงบเฮาหน่อยไป
อืมแม่นๆๆเอาไปอั่นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายเติบอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ารถนี่ก็สี่คนนี่ก็บวกเป็นเท่าใด สองพันพู้นแหล้วเนาะ
แม่นสอง
สองพันปลายเนาะ
สองพันปลายพุ่น
เพราะว่าสมมุติว่าค่าตั๋วอันหกหกร้อยกว่าบาทเนาะต่อคนเนาะโอ้
หกร้อยกว่าบาท สองพันสามสองพันห้า
ก็ ก็หลายเติบแล้วพี่น้อง บ่ได้
สองพันหกแล้ว
ทุกคนไปมือ
อันนี้บวกบ่ได้บวกค่าเวลาเราจ้ำตุงจ้ำตาเนาะแบบว่าอันตอนเซ็นด่านหั้นเด้พี่น้องเอ้ยบวกไปกับป้าปลาเข้าไปสาม
เส้นด่านก็ว่า
ไปปีกายนี่โอ้
น่าสิสามร้อยพุ่น้เด้อหรือสองร้อย
โอ บัตรใหม่เนาะ
อืม
โอ้แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เนาะ
ไปปีกายใครแต่ว่าเออคิดนะ
คิดหนักเลยเนาะบัดนี้เนาะเอ้ย
อืมเงินเงินคำมันก็ยังบ่พอแบบนี้มันก็คิด
ไปปีกายนี่ก็ยังว่า
เก็บอีกก่อนหน่อยนึงเนาะ
ข้าว อืม
เก็บอีกก่อนจักหน่อย
ไปหารับจ้างอีกก่อน
อืม
<laughs> หารับจ้างอันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะก็เจ้าจ้างอยู่แล้วว่าอันอันเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังช่วงนี้หรือว่าจ้างขุดมัน
บ่มีเด้อบ้านข่อยบ่มีเด้อ
บ่มีบ่ หมู่บ้านเฮานี่เริ่มแล้วได้เริ่มก็เจ้าเริ่มถอนมันถอนหยังแล้วเนาะบางคนเพิ่นก็จ้าง
บ้านเราบ่มี
บ้านซุมเจ้ามันเป็นบ้านทุ่งเนาะ
แม่นบ้านอึดน้ำ
มันเบิดเกี่ยว
อืม
ดงผู้แล้วไปเห็ดดง
ข้าวแล้วก็เบิดแล้ว นั่นล่ะจ้าง
อืมบ่มีผู้ดู
แต่ว่ายอมรับอยู่อันทางไอ้พรพี่น้องเอ้ยเราดุได้พี่น้องเนาะมื้อนั้นก็อ่าให้อ้ายเพิ่นไปขนข้าวซอยมื้อนั้นพี่น้องที่ เอฟ ซี เห็นในคลิปนั่นแหละเนาะเอ่อเพิ่นก็บ่ได้เกี่ยงงานนะพี่น้องแบบว่าเอออันขอแต่ว่าบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปเนาะ
ไปได้
ช่วงเกี่ยวข้าวเฮาพัดบ่บ่บ่ได้ว่างเฮาหั้นนะ
อืมบ่ได้มารับ
เฮามีแต่ว่าไปถ่ายงานทางไกลหั้นนะ แบบว่าเฮากลับมาก็ค่ำแล้ว สมมุติว่าเอาซุมอ้ายไปนี่ผัดไผสิไปหับอันมาหานะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปหามาไปหาไปส่งมันยากเนาะ
แม่นไปหับไปส่งซุมลาวหานะก็เลยบ่ได้มาหับเนาะก็ให้ซุมลาวหับจ้างแถวนี้แหละแพงสุดเท่าไหร่ก็เจ้าจ้างแถวนี้เกี่ยวข้าวปีนี้เหรอ
วันละแสน แสนซาว
ฉันหา
แพงสุดก็แสนห้า
อืมแสนห้าเผ็ดก็ไปบ่ลูก
ไป
ไปอยู่เนาะ
ไป
เอ่
มันบ่ได้ไปนะไปหมกมันดิ
อ อืมอ๋อกลับกลับมาแล้ว
กลับมาก็
กลับมาก็
ก็ได้ไปเนาะ
ไป
กลับมาก็เกือบแล้วแล้วเนาะเกี่ยวข้าวเนาะ
อืมแม่น
เกือบแล้ว
เกือบแล้วนะ
เขาเอารถเกี่ยว
ก็มีแต่ไปอันเกี่ยวข้าวซอยทั้งญาติทั้งอิหยังซื่อๆเนาะ
โดย
หอยป้า
เออซอยป้าแล้วก็ไปแบกกระสอบข้าวว่าซั่น
โอ้เก่งดีเนาะ
โอ้ยเนาะ
เธอไปบ้านบ่าวลาวบ่แบก
เออบ่ข้อยบ่อยากให้แบก
แบกบ่ไหวเดะ
แม่น
ยันเพิ่นยังเมื่อยเด้
บ่ได้แบกดอกเขาเอาล้อ
เนาะ แบบว่าเห็นเพิ่นยกสองคนก็คือว่าหนักแหละพี่น้องเอ้ยมันมันหนักเด้กระสอบข้าวเนาะ
มันนักเลย
เอ่อถ้าถ้ายกคนเดียวนี่ว่า
สองคน
ก็ว่าแล้วเฒ่าย่อย้อนพี่น้องเอ้ย
ไปเลาะสุดไป
อืม กับโกหก
พังโอ้มีกับโก้ในเฮือนเจ้าเนาะ
มี
อันนี้แหละหนับอันนี้แล้วนี่
อืม
มันยังมันยังสิหนาวอยู่กับโก้ห้องหลายเถื่อ
เอาแม่นบ่กับโก้ห้องละเถื่อสิหนาวหลายบ่
แม่นห้องห้องสิบสองเถื่อเมื่อคืน
หนาว สามมื้อเลยหนาวนี่
โอ้ก็คือ
เออ
มันอยู่ในในเฮือนหั่นเนาะกับ
โบราณเขาเจ้าหนับ
อยู่ในเรือน
โก้เนาะ หลายโตบ่
ตัวเดียวตัว
หรือว่าโตเดียวนี่บ่
ตัวเดียว
ใหญ่ใหญ่ ตัวส่ำนี้
ตัวใหญ่
ตายไปแล้ว
ห้อง
ตัวใหญ่
ก็เจ้าว่า
เสียงดังเกิน
เออ
อือฮึ
คะแนนโตมันยาวส่ำนี้น่ะ
เออ
ก็เจ้าว่าโตเป็นล้านก็เจ้าว่า
อืม
ก็เจ้าหาซื้อได้
ตัวใหญ่
ฮ้ายน้องน้ำเพชรเอาลงมา
กับโก
กับโก้หลาย
เบิ่งดู
โอ้ยไม่เอา
วัดพี่ใดพี่ใดมันต้องยาวประมาณนี้ได้ประมาณห้าสิบเซนได้
เอาญาติ
บ่
ฮ้ายต่อยสบายโลดเจ้าก็ได้
คอยว่ากับโก้ใช่มาฮอดห้าสิบเซนก่อนเนาะ
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอด
อันสูงสุดก็มีแต่ยี่สิบปลายเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม โอ้
ยี่สิบห้า สามสิบนี่แหละ
อืม
คะแนนว่าห้าสิบเซนนี่ปอพี่มันกับโก้ยากแล้วนะเนาะ
โตเอาใส่บ่
กับโก้ยากเลยนะ
โตละล้านก็เจ้าหาซื้อนะ
ก็เอาไปเนาะ
อ๋อ
จักละไปเป็นยาไปเป็นหยังนั่นแหละแม่ตู้อ่า
หัวเข้าสูตรเข้า
แมน
แท้แท้ขัวเป็นนะ
หนึ่งล้านบาทพี่น้องป๊อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ใหญ่ว่าผักขัวแซ่บ แม่ใหญ่ว่า
อื้อ
เราเรากินแม่นบ่โต
ผักขัว
กินแล้ว
โตโตกินบ่อันอันนั้นนะ
โอ้ย
โอ้เรากินเนาะพี่น้องเอ้ย
กินแหละเหาะหมก
แซ่บได้เนาะหมูกับโกเนาะ
<laughs>
มันไปบอก
มันโอ้
โอ้เฮาก็เคยกินคือกันเฮาเฮาก็
อ้าวแม่นบ่
แม่นแต่คุมื้อนี่บ่บ่กินแล้ว
โอ้ บ่รสชาติมันเป็นจั่งใด
แบบว่ามันมันคล้ายๆคืออันพวกแลนพวกหยังนั่นน่ะโตเนาะ
โอ
เออแบ้บนั้น
มันคือกันเนาะมันคล้ายๆคือกันเนาะ
แบบนั้นแหละ เพราะว่าแม่น
อ๋อ
อันเนื้อมันก็สิกินก็สินุ่มๆนั่นแหละ
โอ้อ้าวจักมื้อเดี๋ยวสิลองเบิ่งตัวนี้
ตัวใหญ่ได
นุ่มๆ
บริแกง
<laughs> บ่ได้
ขนลุก
อ่อน
บ่มัน
มันฮ้องว่าตัวใหญ่
อ่า ปลาให้มันอยู่นี่แหละเนาะเพราะว่า
อืม
อยู่เข้าเรือนเนาะ
มันมันน่าสิออกจากบ่อนนี้หรือว่ากอไผบุงไผบ้านแหละเพราะว่ามันมี
เออ
แม่น
กอไผบ้าน ยามกลางคืนชุมเจ้าลงมาชุมเจ้าบ่บ่ย้านนั่นพวกงูพวกหยังออกมาบ่แถวนี้
มีแหละงู
งูกระบามันอยู่แล้วงูกระบา
คือได้ยินข่าวๆอ่ะ
เหยียบงู
เหยียบงูบ่
ก็เลยสิลงไปอาบ
อ้อ
งูป่า
น้ำค่ำๆ
งูงูอิหยังก็แบบ
มันมักคำอยู่แล้ว
จักงู
งูหยัง
งูปลานี่แหละมันบ่เป็น
อิหยัง งูป่า
งูป่า
หยังดอก
งูป่างูสีแบบใดแม่เฒ่า
งูงูหากินปลานำคน
อ๋ออยู่อยู่ในน้ำครับบ่
เออ
เออถ้าเป็นงูกับบ้าเนี่ยโอ้งานเข้าได้เอ้ย
อ๋อ
เรียบร้อย
เอ้ย
เจ็บเด้อ
กำลังอุ้มหลานไป
อืม
เหยียบมันติ
เหยียบเหยียบครึ่งกลางแอ๊ก
ฮะ
มัน
ใครแต่บ่เอ๊อะเนาะ <chuckles> พูดแต่มันบ่เอ๊อะ
ก็บ่ได้ตายมันก็
คิดคิดว่าเหยียบหยังติ
ที่ว่าเหยียบหยังอ่อนๆแท้บัดมันก็เลื้อยไปบาดนี้
เออโอ
มันก็ย้าน้ตายหัว
ดีนะบ่เป็นงูเห่าเนาะ
เออ เป็นงูเห่าจักสิว่าแนวใด
อา
ดังแอกว่าซั่น
เสียงดังแอ๊ก
โอ้
แบบว่ายามมันลมพี่น้องหัวลมออกแล้วมันสิมีแบบอ่างูหรือหรือว่าพวกขี้เข็บพี่น้อง
อืม
เมื่อนั้นถ่ายงานอยู่ดีๆอยู่เฮือนสาวแตวเนาะมันลอยออกมาเลยโตส่ำนี่ส่ำเกือบส่ำโบมือ
โอ้
ใหญ่แฮงยาวๆเลยข้างนี้เลยขี้เข็บ
อืม
แดงจังเป่งอ๋อโตพี่น้องเอ้ยเนาะใหญ่แฮงบางคนมักดองใส่เรานี่จับไปโตไปดองเลยเนาะ
แม่นๆลอง
ปีกายนี่งูเห่าแล้วนี่รื้อสังกะสีออกนี่ปีกายนี่
แต่ว่า เห็นเลยติ
เออ เห็นโลดมันพ่นพิษมาใส่ป๊าดโธ่
โธ่
โว้ย
เป็นตาย้านใด
เฮ้ย
นี่ดอก
อันตรายเด้อแม่ตู้ระวังเด้อกลางคืนเด้อ
เนาะ
เขาบ่ไปลง
บ่ให้ออกมาแล้ว
เจ้าจะลงมา
ปีกายนี่เด้สิไปเฮ็ดงาน
บ่ลงมาแล้วลำลงแบบนี้
เขาบ่ลงแล้วเขา
กรุงเทพเด้รื้อรื้อเดี๋ยวนี้เลยออกนี่
อืม
คือเงียบเนาะ
ป่ามันหลายหน่อยเนาะ
รื้อสังกะสีเมีย
อืม
แม่นแม่น
ป่าหลาย
ก็ไผกับลั่น
โดยเฉพาะกอไผ่บ้านมันแฮงมักอยู่พวกพวกงูพวกหยังนี่งูเห่า
งูเห่า ขาไปแค่โต
แม่นมักอยู่แฮง
ขาก้อนหนึ่งกาซอง
ปีกายนี่ขาตัว
โอ
โถ
หนึ่ง
้ตะ
ลายเลย
มาแต่กรุงเทพก็ฆ่าเลย
หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นไปฆ่างู
อีกอย่างใน ในไหนาเนาะมันแปลนแล้วมันก็หาบ่อนซ่อนบ่อนหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันขึ้นก็ไปบ้าน
ก็ระวังได้มากเนาะ
งูหลาย
เผลอๆช่วงมันทึบๆแฮงมีฮอดงูสิงพู้นแหล้วเนาะเอ้ย
โอ้ย
แม่น
งูสิงบ่ย้านดอกงูสิงเนาะ
แม่นงูสิงครับกินได้
กินได้
<laughs> แต่ว่างูเห่านี่ก็พิษมันร้ายแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
งูเขียวนี่ก็เห็นดุใด
งูเขียวนี่ก็หลายแม่นบ่
งูเขียวเห็น
อันนี้มันมีกับโก้แฮงเฮือนเจ้าแฮงคักแล้วท่านว่าพระเจ้าบ่อยู่นี่ยันมันเวลามันฮ้องมันได้ยินเสียงกับโก้นี่โอ้ย
บ่โต มันได้ยินเนาะ
มาเอา
บ่ยันมาเอาโลดนี่นะ
บ่
อย่ามาตีกันโลดนี่มันสู้กันโลด
ข้าไปเลยแหละ
เจ้าเจ้าบ่ฮู้บ่ว่ากับโก้กับงูเขียวบ่ได้ถือกันเด้อ
ตับ
ไม่ถือ
บ่
แม่น
มันกินตับเนาะ
มันอยู่ในงา
แม่น
เฉพาะมันตายเท่าใดโตได้กับ
คาม
ฮะ
โกะนี่ กับโกะหลายเดะในเรือนนี่
พอเรียบร้อยแล้วจ้ะ งูเขียว
อืม
แต่ว่าตายบ่มีสาเหตุกับโกะนะตายสี่โตแหละ
กุกคามก็ได้ ตายคือกุลุ
อา
ตัวน้อยน่ะ
อา
บ่ได้เบิ่ง
ตัวประมาณส่ำสองนิ้วนี่
เออบ่ได้ส่องเบิ่งตับมันบ่
เออ
บ่ได้ส่องนะ
บ่
ตายบ่มีสาเหตุเลย
อย่าส่องเบิ่งตับ
งูเขียวกินตับบ่
<chuckles>
<laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักตายได้จั่งใดเขาว่าอ้า แต่อิโตนมันเขาว่า
มันลงจะกดขาม
ต้นหยังตาย้าน
บ่ช่วงมันร้อนแฮงๆในเฮือนบ่าวจอนนั่นก็หลายสี่ห้าโต
ย้านกับกูอยู่เรือน
มันตกลงมาแล้วมันก็ตาย
อืม ตาย
ตายหลายโตเลย
ตายบ่มีสาเหตุหยัง
แม่นได้บ่ได้มีสาเหตุคือแบบอ่ากับโก้นี่ห้องอยู่ดีๆน่ะเมื่อใหม่มาอากาศร้อนๆบ่หรือว่าจังใดมันร้อนแฮงบ่
เออ
มันห่อแน่มันเป็น
มันตกลงมาแล้วก็แรกๆก็ยังแบบเหี่ยวๆอยู่เนาะ
เออ
มันบ่ได้เป็นหยังเขาว่ายันยันอากาศมันร้อนแฮงเขาว่ามันจังตายตายเบิดแล้วอยู่ในเฮือนบ่าวจอนตะกี้นี่โอ้สิหาโตพุบ่จักลูกบ่จักแม่เต็ม
อันนี้หลาย อันนี้ค่ะ
นี่แหละมันออกจากนี่แหละ
อืม
เนาะก็ไปวงไปบ้านนั่นแหละ
ข้อยบ่อยู่เพิ่นก็เผาเรือนให้
เออนี่เพิ่นเผาเฮือนให้ซะเนาะสมมุติว่าไปนี่ก็โอ้เนาะพี่น้องสิว่าจังใดเนาะก็หลายปีอยู่เด้เนาะสมมุติว่าไป
ว่า
กะว่าจักปีสิมา
เรากะว่าสิประมาณสองหาสามปีบ่แล้วเนาะเอ้ย
สองสามปีบ่
สองสามปี
สองปีสามปี
บ่ฮอดดอก
โอ้ไม่เฒ่าแล้ว
บ่ฮอด <laughs> บ่ฮอดแล้วเราบ่ฮอดดอกเรา
ปีหน้าเนาะ
เอ้าว่าคือว่าอยากให้ลูกได้เงินสองแสน สองสามแสนจากมาว่าซั่น
เออ <laughs> ปีเดียวบ่ได้เดะ
ว่าสั้นแล้วมันหักยันมันบ่ฮอด
ปีเดียวบ่ได้ได้เป็นตู้
ปีเดียวบ่ได้เนาะ
ใจเขาอันนี้
อืม
ใจเราไปใส่ใจเขาใจเราจะให้ได้
ย่านย่านแบบว่า
เราคิดฮอด
อ่าคิดฮอดเจ้าหั้นแหละเนาะ
โอ้คือฮอดเดือนเฒ่าแล้ว
โอ้เฒ่าแล้วแฮ่งเป็นห่วงเนาะเอ้ยทา
อืมเฒ่าแล้วแฮ่งเป็นห่วง
หาเด้
แม่น
มือได้เพิ่นไปอยู่
โอ๊ย
อ้าว
อย่าเว้าแนวนั้น
ไปบ่ไปก็จะเพิ่มว้าวแม่ตู้
ย้านตายปะเพิ่นว่าให้มาไวไวเพิ่นว่า
เนาะ อืม
ปีหนึ่งสองปีแล้วให้มา
โอ้ยเบิ่งแม่เฒ่านี่คือสิอยู่ดีมีแรงแหละเรากินแบบอันนั้นเนาะ
อืม
คือสิหลายปีแล้วแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
ข้ามไปนี่ก็เนาะค่อยแล้วแหละเนาะข้าม
ข้อยสิลงเรือนก็ยังค้อยเลยนะ
ไปฝั่งไทยก็ได้ แม่น
อืม
น้ำตา
น้ำตาตก
อยากตกแล้วแหละเพราะยันน้ำเผ็ดนี่โอ้ยกับน้ำผึ้งชมพู่นี่ยัน
อืม ไห้ปีกายนี่ก็ยังไห้
เห็นกันแล้วโอ้ยเศร้าแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
มันติดคุณผู้บ่มีบัตร
ยังยังแต่ชมพู่บ่ได้ไปนำเนาะ
อืมกี่ครึ่งกัน
อืม
<laughs> ปั
<laughs>
จีเกิง
นกัน คนละใบคนละใบแจกใช้ครึ่งหนึ่ง <laughs> นี่ว่ะ
คันว่าเอ่อเพิ่นได้ไปเพิ่นก็น่าสิไปเฮ็ดนำแม่เพิ่นแหล้วเนาะชมพู่เนาะแม่เพิ่นอยู่ไทยอยู่แล้วว่าตอนนี้เนาะ
แม่เพิ่นอยู่ไส
บ่ได้เราเราบ่ได้มาบ้านเด้เนาะก็เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาถามไถ่กันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะว่า
สิไปโรงเรียนมื้ออื่นไปไกล
เอ่อสิเดินทางไป
สิบ่อยาก
ไทยเมื่อใดอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบ
ขาดแต่
แวะ มาลิ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าสิไปทางนั้นพอดีสิโค้งเลยนะมื้อนี้นะ
ของคณะ
พวกลัดพี่เลยบ่
แม่นสิโค้งนี่แหละบ่อหินกาวนี่แหละ
เอาลัดพี่ก็ลัดจ้ะ
ไปดอกรถคราวเดียวบ่พอชั่วโมงนะ
ไปพุ่นเลย ประมาณนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ่อแม่เฒ่าเอ้ยประมาณสามสิบนาทีแม่เฒ่า
เออคอยกูไปโรงเรียนเลยเลย
เพราะว่ามันเป็นทางยางเนาะแม่เฒ่าเนาะมันกับ
มันม่วนแล้วเดี๋ยวนี้บ่คือตะกี้อยู่ครับ
เอ่อมัน มันก็แล่นได้ไวอยู่เนาะ
ไว้อยู่
เนาะอ่ะกับเนาะพี่น้องกับฟังเบิ่งพุ่นแหละ อ่าว่าสมเราสิไปเมื่อใดยังสิได้เข้ามาหากันอีกเทื่อนึงเนาะสิได้มา
แม่น สิมาแจ้งเอฟ ซี อีก
เอ่อซุมแซวจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่บ่อีกบ่
แม่นมาตั้งวงอีก
แต่มันคง <chuckles>
ยาก
อ่า
ยังบ่ได้อยู่ตำบักหุ่ง
เงินอย่างเดียวเนาะ
แม่นมีแต่ยากแต่น้ำเงินเนาะของมื้อนี้เนาะ
ไป
คันว่าบ่ยากน้ำเงินก็เอ้ยท่านี่ก็โอ้ ยันพุ่นแหละอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เขามาเอาดอกมาดิ
โอ้ อันนี้คือแบบยืมไปบ่นี่นะ
อืม
ยืมไป
โอ
อืม ยืมไป
มัน้มาเบิดเลยดิ
ยืมเงินก็เจ้าไปแม่นบ่
อืม
พันหนึ่งก็เจ้าเอาดอกเท่าใด
มันสองหนึ่ง
อัน หมื่นหมื่นละสามร้อย
หมื่นละสามร้อยต่อเดือน
ต่อเดือนบ่ อ๋อ
หนึ่งหมื่นต่อสามร้อยบาท โอ้ น้อยหลายๆบ่น้อย
ก็บ่รู้กันบ่เคยยืม
ข้อยก็ แม่นข้อยก็บ่เคยยืมเงินแบบหลายจักเทื่อหั้นนะ
บ่เคยยืม แม่น
แม่นเลย
หมื่นต่อสามร้อยก็บ่น่าสิแพงปานใดติเนาะ คันว่าเราเอา
คันเราเสียค่าดอกก็ยังส่ำเก่า
เอามาเฮ็ดธุรกิจอิหยังหั้นน่ะ
อืม
ชุมเจ้าไปแต่สมมุติว่าได้เงินหนึ่งหมื่นแล้วก็คืนเพิ่นเนาะภายในเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ก็
เออ
แม่น
บ่หลายเนาะ
อืม ดอกเบี้ยสิบ่มีเนาะ
ดอกเบี้ยก็สิบ่มีพี่น้องเอ้ย
บ่หลาย
แม่น
สมมุติว่าไปปีสองปีบ่มีอันคืนให้กับเจ้าก็โอ้ดอกเบี้ยมันก็เพิ่มเพิ่มหลาย
หลายโฮมเขาโฮมเขา
หลายขึ้น
โฮมเข้าโฮมเข้าเดือนเดือนหนึ่งต่อสามร้อย สามร้อย สองเดือนก็หกร้อย โว้ สามเดือนก็เก้าเลยป๊าดโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลม
อาจังได๋ก็สู้ๆเนาะหน้าไอ้หน้าว่าซั่น <laughs> ทางเอ้ยท่ากับน้องน้ำเพชรน้ำผึ้งไอพรเนาะ เดี๋ยวเพิ่นไปหาเงินหาคำเดี๋ยวเพิ่นก็ อ่ามีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพราะว่ามันอยู่ในความขยันของคนเฮาเลยเนาะ
แม่น
คันว่าเฮาขยันมันก็
ผู้ผู้คนเขาก็โอ้หมื่นละสามร้อย
อืม
มีแต่เฮาได้เงินแล้วเฮาก็ตัดต้นตัดเงินต้นเงินนะไปเลย
อ่า อ่า
ต้น เฮาจะเสียแต่ดอกมันก็บ่ขาดแล้ว
โดย
อืม
อืมโอ้ยเสียเสียต้นน้ำแล้วเนาะ
อืมเฮาเสียต้นตัดลงไปน้ำตัดลงไปน้ำเลย
เออ แม่น
จากหมื่นหนึ่งก็เหลือห้าพันเดี๋ยวจะมีหาก็ใส่หาแล้ว
อืมแม่นแล้วเฮามีเท่าใดก็ใช้เพิ่นเท่านั้นเนาะอ้ายเนาะ อ่า
ได้บ่ได้
อ่าอ่าโอเคโอเค จังใดก็เนาะพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะให้ทางซุม ให้อ้ายและก็เอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะได้เข้า มา เยี่ยมมายามมาถามไถ่กันนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า อ่านับถือกันเป็นพี่เป็นน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
นม
เวลา ยามเฮาอยากอ่ามีเวียกมีหยังเฮาอยากใช้ซุมอ้ายเพิ่นเนาะอ่าให้ซุมอ้ายเพิ่นไปหรือว่าเกี่ยวข้าว อ่าเนาะหรือว่าดำนาลกก้า คันว่าซุมอ้ายเพิ่นมาอยู่บ้านหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้
ได้ได้ได้
นี่แหละมาอัน หับเอาซุมอ้ายซุมซุมเอื้อยเพิ่นเนาะแล้วก็น้องน้ำผึ้งน้ำเพชรนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป ซอยเวียกซอยงานเนาะ
ได้
เดี๋ยวก็อยู่ละล่าได้เนาะ
แม่น
เนาะไป
แม่น
อยู่ผู้มึงบ่ได้
อ่าสมมุติว่าก้ามัดละ สองพัน กีบนี่ก็ไปสี่คนนี่ก็โย ได้หลายอยู่เด้อเอ้ยเนาะ
ได้หลายเนาะ
ได้เลย
หลายได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้หลาย
เออนาแซงนี่บ่มีคนจ้างบ่เนาะ <laughs> ยังบ่มีคนหว่านก้าว่าเลยแนวใดเนาะเริ่มหว่านแล้วมั้งเนาะ
เริ่มหว่านแล้วเริ่มหว่าน
นาปังหั่นนะพี่น้องอยู่ทางซุยนี่
เออ
เริ่มหว่านแล้ว
แม่น
เขาเริ่มบานนะ
นี่ก็หวาน
โอ้ ดำยำหนาวนี่ก็บ่อยากไหวไปแล้วแหละเนาะ
อืม
หนาว
ดำนาหนาวเลยพี่น้องเนาะ
พวกนักแซงนี่
หนาวหนาว
เออ
สว่างเนอะ
นาแซงนี่หว่านเอาเนาะแม่เฒ่าก็คือนาแซงนี่มัน มันสิบ่อยากอันมีหญ้าปานใดเนาะ
บ่มีปานใดอะ
บ่มีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มี บ่คือยาม
บ่ บ่คือยามนาปีเลยพี่น้อง
นาปี
เวลาอันฝนตกมันพันหญ้าเกิดเต็มแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
อันนี้คือแบบมีแต่
ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า
เฮาเอาใส่เอาน้ำเข้า อ่าบ่มไว้แล้วก็หญ้ามันก็ตายเบิดเนาะ อ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้อยู่กินแกงน้ำไม้น้ำเมตู้เนาะน้ำเบยทาน้ำน้องน้ำเพชรดอก
แกงแกงหน่อไม้
โอกาสหน้าเนาะ
มื้อหน้ามื้อในจังว่ากันใหม่เนาะบ่าวน้อย
โดยโอกาสหน้าพู้นแหละ
เออ
มีทางไป
โดยเพราะว่า <laughs> มีทางไป
ด่วน
โดยโดยอ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝาก เอฟ ซี เนาะทุกๆคน กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องคันว่าอ่ามีหยังอยากสอบถามก็ทักมาได้เนาะพี่น้องหรือว่าอยากซอยทางน้องน้ำผึ้งน้ำเพชรก็ซอยมาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้เฮากับเอ้ยทาบ่าวน้อยแล้วก็อ้ายพรเนาะ
เนาะ
ไปแล้วพี่น้องแล้วก็แม่เฒ่าบุญมีแม่นบ่แม่เฒ่า
เออ
เออ <laughs> อยากลืมชื่อแล้วแหละโอ้เอาเอาโอเคพี่น้องไปเลยเด้อสบายดีสบายดีเด้อโดยไปบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย